สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุโขสุโคน เมื่อนี้มาเบิ่งทุเรียนชุมพรงามๆครับ กำลังลง บรรยากาศ ค่ำคืนนี้ มี เอาอยู่ครับผมเอาครับครับมีเบิดครับ ทีมงานเสี่ยโบ้ผลไม้ชิ่ง ครับ แล้วก็คัดท้ายรถครับเบิ่งบรรยากาศคัดท้ายรถก่อนเด้อ จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับอย่าลืมอีกอย่างคืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อครับบรรยากาศ เอ้ยเบิกเจ้าม่วงครับเนี่ย เจ้าม่วงครับ
โอ้ได้นอนกันอีกแล้วมื้อเนี่ย
เจ้าม่วงครับ หัวเปียกอยู่ไสมันถือฝนมาตอนน่ะ นี่แหละครับผมบรรยากาศ ขายเรื่อยๆครับ บ่สั่งเขามาหลายสั่งเขามามือละคันก็พอ ครับพิกัดร้านก็นี่เลยครับ ร้านโชคอรัญญา ครับตลาดเมืองทองอุดรธานีเด้อ พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนครับ เห็นแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อครับ บ่เว้าหลายยายห้างครับผมครับ